บ่กินบ่ บ่กิน ซื้อมาให้ก็บ่กิน โอ้ เอาถ้วยมาบ่ถูกใจเพิ่น สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เอาถ้วยมาบ่ถูกใจเพิ่น เพิ่นเลยไปเปลี่ยนใหม่ มาจ้ะ กินก๋วยเตี๋ยวไก่ ไปซื้อ ว่าสิไปกินก๋วยเตี๋ยวยาย ลาวบ่ขาย ลาวไปไสบุ ลาวไปไสเฮ้ย ปรุงก่อน โอ้ย ลูกนำเด้เดี๋ยวนี้ ชิมก่อน
กินก๋วยเตี๋ยวไก่นำกัน
เว้าแฮงบ่ได้ติ โอ้ย ลืมเอาถ้วยมาใส่กลางเนาะ มาจ้าพี่น้องจ้า มะระ
คือเป็นเส้นจั่งซั้น
จัก ข้อยก็บ่เข้าใจ ไฟเราบ่แฮง
คือเป็นเละๆ
แต่ว่าได้หลายโพด สั่งได้หลาย
ก๋วยเตี๋ยวไก่ในปัตตภีนี่ สู้แพรวาบ่ได้ละ เป็นเลว
เพิ่นบ่ปรุงบ่น้ำมัน
โอ้ย
อุ๊ย ขอโทษค่ะ เด็กน้อยนั่งกินแซ่บๆ อยู่ เด็กน้อยหลายหลาย
ไปทางนี้บ่ได้เด้อ
ไปยัง
รถดิน ถ้าแลนอีกแล้ว
มาเก่าหั่นบ่
มอเตอร์เวย์ข่อย ทางด่วนมอเตอร์เวย์ข่อยนะ จำได้ปะ
โอ้
มันเป็นหยังวะมื้อนี้
มันอ่อนบ่
สิรุดส้นล้นจะ อิหยังก็คือบ่ได้เฮ็ด มาพี่น้อง
ลูกข่อยนอนได้เดี๋ยวนี้ แมงวันก็ตอมเอา ตอมเอา ตอมลูกก็ได้
คือบอกพัดลมมาเปิด
ว่าสิรอนอนได้
เส้นนี้เฮ็ดเปียโพด
ลวกบ่พอดี
มาละ ถ้ามีทำเลมาหมอ ถ้าว่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ย ติดใจเลยแหละ
อยากมีหม่องขายเนาะพี่น้อง
ขายแค่ซาเล้งแล้ว แต่ว่ารถซาเล้งมันหลายเด้อ ก๋วยเตี๋ยวป้าป้องนะ แล่นชนกันอยู่ แต่ว่ายอมรับเลย เมียข้อยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่เพอร์เฟกต์ ตามที่ข้อยกินมานะ มันรสชาติคือจั่งก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่ในกรุงเทพฯเลย บ่ได้ขี้โม้
ใส่หยังวะ
ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเนาะ อีกบ่จักมื้อ
เร็วเนาะ
เขาเจ้ามาเล่าเจ้าบ่
บ่ เขาเจ้าเริ่มเล่าคนแล้วบ่
เนาะ แต่เขาเจ้าไปนิมนต์พระอะไรนั่นบัดนะ
บ่ อันนั้นเพิ่นนิมนต์ซื่อๆ
หึ
บ่มาเล่าก็บ่ไปแล้วเนาะ
บ่แม่น เขาเจ้าเฮ็ดบุญขึ้นเฮือนใหม่ เขาเจ้าบ่ได้นั่นมั้ง เขาเจ้าเอาแต่ผู้เฒ่าไป มันทันเฮ็ดพิธีแหม หรือเขาเจ้าเล่าอยู่บ่
เล่าจ้ะ
ติ เอาหมอนเอาหยังไปเด้ แม่นบ่
บ่เล่าเด้ เฮ็ดบุญเฮือนแหม
บ่แม่นเฮ็ดบุญเฮือน เพิ่นขึ้นเฮือนใหม่เด้อล่ะ
เอ้า บ่
อืม
เพิ่นคือขึ้นไปอยู่แล้ว
ขออยู่ก่อน
อืม
ทำพิธีขออยู่ก่อนนะ
อือๆ ขึ้นทีหลังบ่
อืม
เพิ่นบ่มาเล่าเราก็ไปเบิ่งแต่หมอลำเท่านั้น โอ๊ยจักสิได้เบิ่งบ่บุหมอลำก็ได้
เนี่ย ยามเว็น
ตั้งแต่เรือนพยาบาลยังบ่ได้เบิ่งเนาะ
อ๋อ อืม เออเดี๋ยวแม่มากวย
บ่ให้เจ้ากวย
อืม
แต่ว่าอันนี้เพิ่นมักม่วนเพิ่นสิ
ฮะ
เพิ่นมักม่วนเพิ่นอยาก เบิ่งได้อยู่ดอก เรือนพยาบาลถ้าเลาเอาเต็นท์ออกก็เบิ่งได้ นี่เพิ่นมัวแต่เมาแม่นบ่ล่ะ แขกเพิ่นก็มาเรื่อยๆ
มันเดินไปจ้างแขกคนเมืองครับ
เออ อันนี้เพิ่นจ้างให้ คนเบิ่งติ เพิ่นจ้างให้ไทบ้านเบิ่ง ซั้นเพิ่นสิว่ามาม่วนม่วนนำกันเด้อจ้าเพิ่นสิว่า เบิ่งได้คือเก่า ยามมื้อวันรึยามมื้อคืน
ก่อนที่แจ้ง
<laughs> ไอ้ขี้แหกขี้ตาเลย
ก๋วยเตี๋ยวสูตรตาหน่อย บ่ต้องใส่น้ำหลายใส่น้ำพอขลุกขลิก
ข้อยใส่หลายโพด
อืม แซ่บ
ออกอันนั้นแล้วนะ
หึ
ออก ธ.ก.ส. เหรอ
อิหยัง
63 36
สุดยอด
ปาดกูน
กินหยังก็แซ่บหมดพี่น้อง
ไป พอลาพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า